หน่วยเลือกตั้งเปิด แปดโมงนะคะ แต่ว่าคุณเศรษฐาเดินทางมาถึงประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ นาทีไม่เกินนี้นะคะ เดินทางมาถึงเป็นคนแรกๆเลยค่ะ แต่ว่า ลงคะแนนเป็นคนที่สามค่ะ เพราะว่ามัวแต่คุยกับสื่อมวลชนอยู่นะคะ หลังจากที่เดินทางมาถึงนะคะ ก็มาตรวจสอบรายชื่อบริเวณบอร์ดค่ะ มาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ชุดสบายๆค่ะ หลังจากนี้เขาก็จะไปทานข้าวกับเพื่อน แล้วก็ไปทำบุญที่วัดต่อค่ะ บรรยากาศจะเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวไปติดตามช่วงนั้นกันค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเดินทางมาที่โรงจอดรถอาคารซิตี้เลคทาวเวอร์ ซอยสุขุมวิท สิบหก หน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า แขวงคลองเตย เขตคลองเตย ของเขตเลือกตั้งที่ สี่ กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่นายเศรษฐามาลงคะแนนในลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นายเศรษฐาแต่งกายแบบสบายๆ สวมเสื้อโปโลสีดำ กางเกงสีเทาขาว รองเท้าผ้าใบสีขาวและเดินเท้ามารอใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงห้าสิบสาม นาที เนื่องจากหน่วยเลือกตั้งอยู่ใกล้กับบ้าน เมื่อเดินทางมาถึงนายเศรษฐาได้เดินไปที่ป้ายประชาสัมพันธ์ เบอร์ผู้สมัครสสและพรรคการเมือง ก่อนที่จะไปตรวจสอบลำดับรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่บอร์ด ก่อนเข้าคูหาหย่อนบัตร นายเศรษฐาได้เข้าแถวเพื่อลงคะแนนต่อจากประชาชนเป็นคนที่สาม หลังจากลงคะแนนเสร็จก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนที่มารอทำข่าว ทั้งสื่อจากไทยและต่างชาติค่ะ นายเศรษฐาบอกว่ารู้สึกดีเป็นวันสำคัญของพี่น้องประชาชนคนไทยที่ทุกสี่ปีจะมีการเลือกตั้ง อยากเชิญชวนให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าก่อนออกจากบ้านถือฤกษ์ยามใดหรือไม่ นายเศรษฐาตอบว่าไม่มีครับ ซึ่งวันนี้เดินทางก่อนเวลาเปิดหีบลงคะแนนเล็กน้อย ส่วนหลังจากใช้สิทธิ์เสร็จก็จะกลับไปรับประทานอาหารเช้า ก่อนที่จะไปทำบุญที่วัด หลังจากนั้นช่วงเที่ยงก็จะไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆ ส่วนช่วงบ่ายมีนัดกับแพทย์ตามปกติ คาดว่าเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งจะเดินทางไปยังที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่ามองการเมืองครั้งนี้อย่างไร นายเศรษฐาบอกว่านานแล้วที่ไม่ได้มีการเลือกตั้ง สี่ ปี เมื่อเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วถือว่าตื่นเต้นมากกว่า และขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในแต่ละพื้นที่